สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างง่ายๆกันบ้างนะครับ ผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวที่เราอยากให้รู้จักนี้มีอยู่ 2 ตัวครับสำหรับ support นะครับ นั่นก็คือ pin support อันนี้เป็น rocker นะครับ มี pin กับ roller อันนี้เป็น rocker rocker นี่เป็นรูปเหมือนตัวไข่นะครับ เหมือนตัวไข่นะครับผม เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวข้อไหนที่เจออีกนะครับผมก็เดี๋ยวไปหารูปจริงๆมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่พูดเป็นความหวังนะครับ ให้เราตามไปดูเนาะโอเคครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่า อันดับแรกที่เราจะทำคือการเขียน Free Body Diagram การเขียน Free Body Diagram นั้นก็เริ่มจากการเขียนออกมาเป็นหลักครับ สักเล็กน้อย อ่านโจทย์ดีกว่าครับว่า Determine the horizontal and vertical component of reaction on beam caused by pin B and rocker at A ไม่คิดน้ำหนักของคานนะครับ ไม่คิดน้ำหนักของคาน ก็ดีไปฮะ คิดก็คิด ไม่คิดก็ไม่เป็นไร สบายสบายครับ สบายสบาย ทุกท่านครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมี pin นะครับ กับตัวหนึ่ง เหตุผลที่เขามีคือมันจะมีอยู่ 3 ตัวแปรนะครับ ที่เราไม่รู้ เนื่องจาก pin ก็ป้องกันการเลื่อนที่นะครับ ซ้ายขวา ไอ้ตัวนี้ก็ป้องกันการเด้งลงมาเห็นไหม3ตัวแปรนะครับ เราก็มีอยู่ 3 สมการนะครับ sigma fx นะครับ sigma fy sigma moment ก็จะชัวร์ว่ามันหาคำตอบได้แน่นอนเนาะหาคำตอบได้แน่นอน แต่จะมีบางตำแหน่งเราเลื่อนย้าย take moment เดี๋ยวค่อยไปคุยกันทีหลังแล้วกันเนาะนะครับ ผมดึงเชงเฉยๆนะครับเผื่อมีคนไหนอยากทำจะได้กดหยุด stop ในการทำดู โอเคครับ ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับกด stop ในการทำนะครับ ทุกท่านครับไหนๆก็เสียเวลากันมาแล้ว ก็เรียนเชิญทุกๆท่านร่วมกันครับเราบอกว่าเราสร้างคานขึ้นมาแล้วก็วาด shape ง่ายๆนะครับ บางที่ถ้า fix หน่อยก็ใช้ Engineering Paper นะครับ แล้วก็วัดดูว่ากี่เมตรกี่เมตร แล้วก็เขียนเป็นอัตราส่วน ใช้ไม้บรรทัดวาดนะครับ วาดจะได้เท่าๆกัน ก็ไปดูกันต่อครับ ก็เขียนอะไรออกมาก็ขออนุญาตแตกแรงเลยแล้วกันครับ แตกแรงออกมาขออนุญาตเป็น 600 ครับ 600 นิวตันนี่ผมขอแตกแรงออกไปเป็นครับ แตกแรงออกไปเป็น 600 ครับ 600 600 นะครับ 600 ไซน์45 ครับ และก็แตกออกมาเป็นครับ 600 ครับ 600 600 ครับ 600 cos 45 ทุกท่านครับ ก็จากนี่ถึงนี่ก็ห่างกันอยู่นะครับ จากนี่ถึงนี่ห่างกันอยู่ 2 เมตรนะครับ เขียนให้ครบนะครับ เขียนให้ครบเนาะ ทุกท่านครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปดูกันอีกมาก็มีแรงเนื่องจากนะครับ จุด D ครับ จุด D ดึงลงมาเท่ากับ 100 นะครับ ดึงลงมามีค่าเท่ากับ 100 นิวตัน และก็มีแรงที่จุด B ครับ แรงที่จุด B มีค่าเท่ากับครับ กดลงมาที่จุด B พอดี 200 นิวตัน ไปเช็คที่ support กันก่อนครับ 3 เมตรเนาะนะครับ อันนี้อีก 2 เมตร เขียนให้ครบนะครับ เขียนให้ครบ แล้วก็มีความหนา ความหนา ความหนานะครับ 0.2 เมตร เขียนให้ครบครับ ไม่มีปัญหาหรอก ไอ้ตัวที่เสริมมาหลักๆ คือของบทนี้เนี่ยนะครับ เสริมมาหลักๆเนี่ย ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าตัว support ครับ support อยู่ที่จุด A ครับ support อยู่ที่จุด A นั้นเป็นตัว rocker เราบอกว่าแล้วมันเป็นตัวโค้งมนก้นโค้งมนมนนะครับ โค้งมนมนกดลงที่ผิว มันแค่ป้องกันไม่ให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่นะครับ เลื่อนที่เด้งขึ้นเด้งลงแค่นั้นเอง ดังนั้นไอ้ตัวนี้เลยออกมากลายเป็นครับ ป้องกันการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง reaction ที่ตัว rocker ตัวนี้นะครับ กระทำกรรมที่วัสดุก็เลยกลายเป็นครับ เลยกลายเป็น AY AY ไปดูกันต่อที่ pin ครับ ไปดูกันต่อที่ pin pin นี่อยู่ที่จุด B เราบอกว่า pin เนี่ยมันป้องกันการเคลื่อนที่ทั้งไม่ว่าจะไปซ้ายไม่ว่าจะไปขวาว่าจะเด้งขึ้นหรือว่าจะเด้งลงนะครับผม แต่ไม่ป้องกันการหมุน ดังนั้นพอถอดรูปครับ ถอดรูปเงาะออกมาแล้ว ไอ้ตัว B นี้เกิดขึ้น ตัว B เกิดขึ้น ไปเกิดขึ้นอยู่ที่เป็น BX ครับ และก็ BY โดยปกติแล้วเวลาเราเซตแกนตั้งแกน 00 นั้นนะครับ อันนี้เป็น pin นะ BX BY โดยปกติสามัญชนทั่วไปแล้ว เวลาตั้งแกน 00 นั้นเราจะตั้งอยู่ที่มีอันโนมากที่สุดนะครับ จุดที่มีอันโนมากที่สุด จะให้มันเป็นจุด 00 หรือตั้งแกนมานั่นเองนะครับ ตั้งแกนเป็นจุด 00 เอาสีอะไรดีนะครับ ตั้งแกนจุด 00 เหตุผลเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าทำไมเราตั้งแกนอยู่บริเวณนี้เป็นแกน y กับแกน x ก็เพราะว่าเราจะ take moment ณจุดนี้ เอาจุด B เป็นจุดหมุน เพราะว่าถ้าเราตั้งแกน 00 อยู่ที่จุดที่มีอันโนพุ่งเข้าหาเยอะที่สุดนั้น เวลาเราตั้งแกน take moment เอาจุดนั้นเป็นจุดหมุน ไอ้แรงที่พุ่งเข้าหาจุดหมุนพวกนี้นั้น จะไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุดดังกล่าวจำได้ไหม Line of action ของมันวิ่งเข้าจุดหมุนจุดที่เราต้องการ take moment มันจะไม่เกิดโมเมนต์นะครับ แรงเหล่านั้นจะไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ณบริเวณดังกล่าว โอเคครับ เราก็เลยเริ่มกันไปที่ sigma fx ก่อนก็ได้ครับนะครับ sigma fx ก่อนก็ได้ดูเหมือนจะง่ายนะครับ ก็แน่นอนครับเขียน free body diagram เสร็จ วางให้เรียบร้อยก็ sigma moment มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ก็ sig ไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวยเลยนะครับไหนๆก็เสียเวลาแล้วนะครับ sigma fx ก่อนละกันนะครับ ซิกมา fx ก่อนแล้วกันเนื่องจากมีแรงแค่2ตัวอยู่ในแนวแกน x นะครับคือ600 cos 45 กับ bx นะครับผมโอ้สวยเลยนะครับให้ฝั่งไหนเป็นบวกก็เริ่มเลยครับให้ฝั่งขวามือเป็นบวกแต่อย่าลืมนะว่านี่คือสมดุลนะครับสมดุลนะครับซิกมาในแนวราบมีค่าเท่ากันกับ0ซิกมา f ในแนวดิ่งมีค่าเท่ากันกับ0และอย่าลืมนะครับ rigid body ต้องมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ0ไม่ว่าจะเป็นซิกมาโมเมนต์รอบจุด A ก็ได้หรือว่าจะเป็นรอบจุด B หรือจุดใดๆก็แล้วแต่ต้องเท่ากันกับ0นะครับ โอ้นะครับ เอาเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับให้ทิศขวามือเป็นบวกดังนั้นครับไอตัวที่เป็นบวกมีตัวเดียวคือ6 cos 45 600 cos 45 ลบ bx มีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นครับเราเลยได้ออกมาว่า bx มีค่าเท่ากันกับย้ายข้างน่าจะพอได้นะเราอยากรู้ว่านะครับไอตัว bx เนี่ย พอเขียนออกไปแล้วเนี่ย มันจะ มีทิศทางเดียวกันกับตัวนี้หรือเปล่าก็แน่นอนเนาะเราทำมาหลายข้อแล้วเราก็ว่ามันมีทิศทางเดียวกับที่เราเขียนไว้แน่นอนเนื่องจากค่ามันออกมาเป็นบวก คือ424นิวตันทุกท่านครับ ตัวต่อมาครับอยากรู้เหลือเกินนะครับอยากรู้เหลือเกินว่าทำอย่างไรดีนะครับทำอย่างไรดีถึงจะหาได้นะครับถึงจะหาได้ซิกมา fy ไหมไม่ได้เพราะซิกมา fy นั้นติดอยู่2ตัวแปรคือ b ay กับ by เราก็เลยใช้ครับรูปแบบคือซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ0นะครับซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ0เราก็จะเลือกใช้โดยปกติแล้วเนี่ยผมชอบ take moment ก่อนเลยนะครับ ไม่ชอบใช้ซิกมา x ซิกมา fx ซิกมา fy ก่อนผมชอบ take moment ก่อนแต่อันนี้มาให้ดูเนื่องจากตามันแวบไปเห็นว่ามันมีอยู่2แรงพอดีเลยใช้ซิกมา fx ก่อน ซิกมา fx ก่อนจะได้รู้สึกว่ามันชิวๆกันก่อนนะครับ เอาละครับไป take moment ไป take ที่จุด B ครับแน่นอนว่าให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกซิกมาโมเมนต์ที่จุด B นั้นมีค่าเท่ากันกับ0ครับทุกท่านครับ ที่จริงคุณจะ take ที่จุด A ก่อนจุด A ก็ได้นะครับหรือว่าจุด B ก็ได้เพราะว่าตอนนี้เรารู้ bx แล้วถ้า take กันที่จุด A เราก็สามารถหา by ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวแปรเราเหลือแค่นี้แล้ว โอเคครับแต่โดยปกติก็จะแนะนำให้ take moment จุดที่มี unknown มากที่สุดเนื่องจากจะได้นะครับกำจัดแรงทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกไปทั้งหมดนะครับนี่เห็นไหม ดูนะว่ามีแรงไหนบ้างที่เข้าจุด B นะครับ200นะครับ bx แล้วก็ by เราก็เริ่มกันต่อเลยว่าโอ้ให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกนะก็ไปดูแรงตัวแรกคือตัวแรง100ครับมาทำให้วัสดุนั้นหมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็น100คูณอยู่กับระยะห่างจากแนวแรงในแนวตั้งฉากถึง B นั้นมีค่าเท่ากับ2เมตร ทุกท่านครับยังไปบวกอีกครับยังไปบวกอีกยังไปบวกกับคุณหนูที่เป็น600ไซน์45ก็ทำให้วัตถุนั้นหมุนทวนเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็นบวกกับ600ไซน์45ทิศทางของมันก็เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ5เมตรครับ5เมตรก็แน่นอนละครับเสียบดูครับ3บวก2ก็กลายเป็น5เท่านั้นไม่พอครับไปดู6 cos 45 6 cos 45มันห่างจากจุด B นี้นะครับห่างจากจุด B นี้มีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่าเท่ากันกับ 0.2 เมตร นะครับ 0.2 เมตรเนาะ นะครับจุด 0.2 เนาะ 0.2 นะครับผมอาจจะ ถอดแบบออกมาไม่เหมือนกันนะครับความหนาคือ 0.2 เมตรขออภัยทีนะครับ โอเคเนาะ 0.2 เลยกลายเป็นลบ600นะครับ600 cos 45 ระยะห่างจนถึง B นั้นออกมามีค่าเท่ากับ 0.2 นะครับ 0.2 ลบนะครับลบลบคราวนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับคือ AY ที่ทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกาและ AY นั้นห่างจากจุด B มีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่าเท่ากันกับ7เมตรนะครับ7เมตรดังนั้นครับทุกท่านครับดังนั้นครับทุกท่านไอตัว AY นี้คิดออกมาเลยกลายเป็นนะครับตัว AY นี้คิดออกมาเลยกลายเป็นครับ AY เลยมีค่าเท่ากันกับ319 นิวตันสบายๆครับสบายๆที่จริงนี้นะครับเราก็สามารถ take moment รอบจุด A เลยก็ได้นะครับ take รอบจุด A ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพอ take รอบจุด A แล้วเราก็จะเห็นถึงความยุ่งยากของมันก็คือว่า มันมีแรงหลายแรงนะครับมีแรงหลายแรงมากที่กระทำนะครับที่ทำให้วัตถุนั้นหมุนรอบจุด A อย่างน้อยก็มี bx by แล้วก็ตัว200ที่อยู่ด้านบน เอาล่ะครับเมื่อเสร็จปั๊บเราก็ไปหากันต่อดีกว่าครับว่าจะทำยังไงดีนะครับก็ซิกมา fy เพื่อจะหา by ครับ ซิกมา fy มีค่าเท่ากันกับ0ให้ชี้ขึ้นเป็นบวกครับ เลยกลายเป็นครับตัวแรกก็มาจาก ay ครับ ay นะครับ ay นอกนั้นก็เป็นตัวลบมีอะไรบ้างในแนวดิ่ง600 sin 45 100นะครับแล้วก็200แล้วก็มี by ที่ชี้ขึ้น เลยกลายเป็น319นิวตันครับลบ600ครับ sin 45ที่ชี้ลงนะครับแล้วก็ไปลบกับ100ที่ดึงลงณบริเวณจุด D และก็ไปลบกับอีก200ครับที่กดลงณบริเวณ support B เท่านั้นยังไม่พอก็ไปบวกกันกับ by มีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นครับทุกท่านครับเลยได้ by ออกมามีค่าเท่ากับ 4นะครับ 0.05 นิวตัน ง่ายๆครับ ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมนะครับในการหาโมเมนต์เพียงแค่มันเป็นสมดุลเงื่อนไขก็คือจับนะครับแต่ละตัวมีค่าเท่ากันกับ0ผมเลยย้ำนักย้ำหนาว่าถ้าบทที่ 4 นั้นเราพอได้นะครับเราพอ get พออะไรได้บทนี้ก็มีปัญหาครับบทนี้มีปัญหาและเป็นบทที่ออกสอบด้วยนะครับบทนี้เป็นบทที่ออกสอบก็แน่นอนครับทุกท่านครับไม่ว่าทุกท่านจะ ก็แนะนำให้ take moment ที่จุด B นะครับ take ที่จุด A ก็ได้นะครับพอมีเวลาไหมพอมีเวลานะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ไป take moment ที่จุด A ก็ได้ครับก็ sigma moment นะครับรอบจุด A นะครับ ที่จริงก็ขออภัยทีนะครับบางคนเห็นผมเขียน free body diagram และเห็นตัวนี้เป็นความหนา 0.2 เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการคำนวณที่แก้นิดหน่อยนะครับกดหยุด stop แล้วก็แก้ให้กันนิดนึงเนาะมันคือนะครับผม นะครับ <laughs> มันคือไอตัวแค่ครึ่งหนึ่งนะครับจากไอตัวส่วนสูงของตัวบนคานมาถึงแค่ตัวจุดที่ support ถูกเจาะนะครับผมก็ขออภัยนะครับขออภัยทุกท่านนะครับโอเคครับ sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากับ0เดี๋ยวผมขอเขียนตัวเลขให้ดูแล้วกันนะครับ พอเป็นจุด A มีค่าเท่ากันกับ0นั้นก็ทวนเข็มครับไม่ว่าจะเป็น600 sin 45 600 cos 45เลขกลายเป็นครับมีค่าเท่ากันกับลบ600ครับ sin 45ระยะห่างจากจุด A นั่นคือ2เมตรแล้วก็ไปลบครับ600 cos 45ระยะห่างจากจุด A นั่นคือ 0.2 เมตรนะครับเหมือนเดิมนะ A กับระยะห่างของ600 cos 45และก็ไปลบอีกครับตัว100ครับตัว100 100ห่างจากจุด A อยู่3บวก2ขอทำเร็วๆนะครับนั่นก็คือ5และไปลบอีกครับกับตัว200นะครับตัว200ที่ห่างจากจุด A อยู่นะครับห่างจากจุด A อยู่7นะครับห่างจากจุด A อยู่7แต่ว่าไม่มี bx เนาะเพราะว่า bx นั้นอยู่ในแนวเดียวกันกับตัว A นะครับ bx นั้นอยู่ในแนวเดียวกันกับจุดที่เราต้องการหาโมเมนต์คือตัว A ก็เลยมีแค่อีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ไปบวกกับ by คูณ7นะครับ by คูณ7ก็ทำให้มันหมุนทวนเข็มรอบจุด A คำตอบออกมาครับจะได้ by ออกมาเท่ากันกับตัวข้างบนเลยคือ405 นิวตัน แต่สิ่งที่ผมอยากให้เห็นว่าเวลาเลือก take moment เนี่ยให้เลือก take จากจุดที่มีแรงเข้าไปหาเยอะหรือ take จาก unknown ที่ มากที่สุดเราค่อย take moment ที่จุดนั้น ก็ดูครับถ้าเรา take ที่จุด B มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ครับ take moment ที่จุด A มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 นะครับก็อันนึงมี 4 ตัวอันนึงมี 5 ตัวก็แล้วแต่ทุกท่านละฮะทำยังไงก็ได้แต่ว่าตามคำความแนะนำก็คือให้ไป take moment ไอ้จุดที่มันมี unknown มากที่สุดหรือจุดที่แรงพุ่งเข้าหามากที่สุดเพราะว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่แรงที่พุ่งเข้าหาจุดหมุนไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ เห็นความง่ายของเรื่องนี้หรือยังครับเห็นความง่ายของบทนี้แล้วหรือยัง ก็บอกแล้วว่าความง่ายของมันก็คือการหาโมเมนต์นั่นแหละครับใน2มิติ แต่จับมันเท่ากับ0ยากนิดนึงก็คือว่าค่อยๆเรียนรู้เรื่อง support กันไปว่า support แต่ละชนิดนั้นก่อให้เกิด reaction ประมาณไหน แล้วเจอกันข้อต่อไปครับ รับรองว่าจำได้แน่นอนค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ YouTube มันกดหยุด stop ได้นะครับ ไหนๆก็เสียเวลามาดูแล้ว ก็หยุด stop แล้วก็ลองทำดูเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไป วิชานี้เป็นวิชาพื้นฐานนะครับ วิชาพื้นฐานค่อยๆทำไปนะครับผม ให้ฝังลึกให้เป็น Engineer Sense นอกจากนี้วิชานี้ยังใช้สอบใบอนุญาตกวด้วย อย่าลืมเนาะนะครับ ไปเจอกันข้อที่ 3 กันต่อดีกว่าครับ และเจอกันครับ